รู้ไหมคะ เราทาครีมกันแดดไปเพื่ออะไร หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ สำหรับเรื่องครีมกันแดดนะคะ เป็นเรื่องที่อุ๋มชอบมากๆ ในฐานะหมอผิวหนังแล้วเนี่ยเราแบบว่า อินกับครีมกันแดดมาก แล้วพยายามที่จะหาครีมกันแดดอะไรที่ดีที่สุดนะคะ มาแนะนำให้กับคนไข้ของเราทุกคนค่ะ แต่ก่อนอื่น รู้ไหมคะ เราทาครีมกันแดดไปเพื่ออะไร หลายคนนะคะก็จะบอกว่าอุ๊ยคุณหมอไม่เห็นต้องถามเลย เราอะทาครีมกันแดดไม่ให้เป็นกระเป็นฝ้าแล้วก็ไม่ให้หน้าเหี่ยวนั่นเอง แต่รู้ไหมคะ จริงๆแล้วตอนที่ครีมกันแดดถูกสร้างมาครั้งแรกในโลก สร้างมาเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวไหม้จากแดด แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งผิวหนังค่ะ แต่แน่นอนนะคะ ธรรมชาติของคนไทยไม่ค่อยมีใครผิวไหม้ ไม่ค่อยมีใครมีมะเร็งผิวหนังเลยไม่ค่อยคิดถึง แต่จะคิดถึงในเรื่องของฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยกันมากกว่า ซึ่งนั่นก็ไม่ผิดเลยนะคะ อะไรก็ได้ขอให้ใช้ครีมกันแดดแล้วกัน จะเลือกครีมกันแดดตัวไหนดี อุ๋มเคยทำคลิปนะคะ จะเป็นการเลือกครีมกันแดดสำหรับผิวมัน ทาให้ผิวสวย หรือสำหรับคนเป็นสิวจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ สามารถติดตามกันได้เลยค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ที่ส่องมาที่โลกของเราเนี่ยมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีโทษ แต่แสงกับผิวของเรา หมอผิวหนังเราจะโฟกัสกัน 3 แสงด้วยกัน นั่นก็คือ UV Visible Light แล้วก็ Infrared ค่ะ แสงอื่นๆเนี่ยมักจะถูกกรองโดยชั้นบรรยากาศของโลกไปเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเรามาดูเรื่องของ UV ก่อนนะคะ UV เนี่ยก็จะแบ่งเป็น UVC UVB แล้วก็ UVA ซึ่งมีความยาวคลื่นแตกต่างกัน ส่งผลให้กับผิวเราแตกต่างกันเช่นเดียวกัน UVC เนี่ยอันตรายมากๆ ก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ ต่อมา UVB นะคะ B หรือว่า burn ที่ทุกคนรู้จักกัน แสงที่ทำให้เกิดรอยไหม้ ตัวนี้เนี่ยมักจะมาหยุดที่ผิวหนังชั้นบนแล้วทำให้เกิดผิวไหม้ แต่ถ้าเป็น UVA มักจะลงได้ลึกกว่าไปถึงผิวหนังชั้นหนังแท้นะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของคอลลาเจนแล้วอิลาสติน ซึ่งเป็นสาเหตุของริ้วรอยความเหี่ยวย่นต่างๆ และแน่นอนค่ะ กระฝ้าก็มาด้วย เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วตัวที่ทำให้เราเป็นฝ้า ตัวที่เราทำให้เราแก่นั่นก็คือ UVA นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมอุ๋มถึงแนะนำให้ทุกคนใช้ครีมกันแดดที่มีค่า PA 4 บวกเท่านั้นนะคะ เพราะจุดมุ่งหมายหลักของคนไทยส่วนใหญ่เราทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันการเกิดฝ้ากระและริ้วรอยค่ะ ต่อมานะคะก็คือแสง visible light ความยาวคลื่นอยู่ที่ 400-700 นาโนเมตร รวมถึงแสงอินฟราเรดก็คือ 700 จนถึง 1,200 นาโนเมตร ตัวนี้เนี่ยมีการศึกษาหลายชิ้นเลยที่บ่งบอกว่าสามารถทำให้ฝ้ากระเข้มขึ้นได้ ชนิดของสารกันแดดเราสามารถแบ่งตามการออกฤทธิ์ได้ 3 แบบด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือ Organic หรือ Chemical Sunscreen ตัวนี้เนี่ยจะออกฤทธิ์โดยการดูดซับแสงเข้ามานะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปฏิกิริยาทางเคมี สารเหล่านี้เนี่ยที่เราคุ้นหูกันบ่อยๆ ก็คือ อะโวเบนโซน ออกโตไคลีน ออกติโนเซต Tinosorb S Tinosorb M Mersalyl SX Mersalyl XL นะคะ ก็จะมีสารอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันเหมือนกันตรงที่ว่าดูดซับแสงเหมือนกัน แตกต่างกันที่แต่ละตัวจะสามารถดูดซับคลื่นแสงได้แตกต่างกัน ทำให้เวลาเราใช้ เขาจะต้อง mix เอาสารกันแดดหลายตัวมาไว้ด้วยกัน เพื่อทำให้ประสิทธิภาพครีมกันแดดนั้นดีมากขึ้นค่ะ อันที่ 2 Inorganic หรือ Physical Sunscreen ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยปิดบัง ปกปิด สะท้อนกลับแสงนะคะ ไทเทเนียมไดออกไซด์ ซิงค์ออกไซด์ แล้วก็ไอออนออกไซด์นะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยสามารถกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วก็ Visible Light ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ข้อ 3 Tanning Sunscreen จะมีสารทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ ไดไฮดรอกซีอะซิโตน แล้วก็ Ferulic Acid Amide นะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยหลังจากทาไปแล้วจะทำปฏิกิริยากับเอไมด์บนผิวเรานะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอมส้ม หรือทาแล้วเนี่ยทำให้ผิวเราออกน้ำตาล ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูก่ำแดดเหมือนไปออกแดดมาค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถกันทั้ง UVA และ Visible Light ได้นะคะ แต่เป็นปริมาณน้อยๆเท่านั้น จึงไม่ถือว่ามันสามารถกันแดดได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อุ๋มแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางต่างๆ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ บาย